ในหอรำลึกอิสรภาพแห่งเกาหลี
독립해방의 간판책도 보게 되면
ท่านจะเห็นจดหมายที่
윤봉길 의사가 후손들을 위해서
ยุนบงกิวเขียนถึงบรรดาบุตรชายของเขา
쓴 글에 있습니다.
จงอุทิศตนเพื่อ
너희에게
เอกราชของประเทศ
피와 살이 있는 한은
ตราบ ใดที่ร่างกายเจ้ายังมีลมหายใจอยู่
조국 독립을 위해서 온 몸을 다 바치라 하는 내용이 담겨 있고요.
ครั้น ขบวนการเคลื่อนไหว
우리가 복음을 전하는 이 과정과도 너무나도
เพื่อเอกราชนั้น คล้ายกับข่าวประเสริฐของเรา มากจดหมาย
유사한 점이 많기 때문에 굉장히 많은 내용들이
ฉบับนี้จึงจับใจผมมาก
마음에 와닿았습니다. 다니엘 7장에도 뭐라고 했습니까?
ในดาเนียลบทที่ 7 กล่าวไว้ว่าอย่างไรครับ เขาเล็กๆได้
이 뿔 성도들과 더불어 싸워 이겨가지고
ทำสงครามกับวิสุทธิชนและชนะ
우리는 영적인 언어도 잃어버렸습니다.
ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงสูญเสียภาษาฝ่ายวิญญาณ
안식일이 토요일이었다는 사실도 잃어버리고
ของเราไป เป็นเวลานานที่ เราได้ลืมว่าวันสะบาโตคือวันเสาร์
오랜 세월 동안 살아왔습니다.
และความจริงที่ ว่าเทศกาลปัสกาเป็นสัจธรรมอันกอบด้วย
유월절을 지켜야 될 하나님의 각별하신 어떤 은혜가 담겨있는 진리였다는 사실도
พระคุณพิเศษของพระเจ้า ที่จำเป็นต้องปฏิบัติ
한 1600년 동안
ก็ถูกลืมไปเป็นเวลา
또 잃어버리고 지내고 있었습니다.
ประมาณ 1,600 ปีเช่นกัน ครั้นเขาเล็กๆคือมารร้าย
이 뿔이 이겼으니까 하나님을 대적하는 원수 마귀가 이기기 때문에
ศัตรูผู้พูดต่อต้าน พระเจ้าได้รับชัยชนะ
언어를 잃어버리고
พวกเราจึงสูญเสียความสามารถในการพูด
말을 잃어버리고 글을 잃어버렸습니다.
และการเขียนภาษาฝ่ายวิญญาณ เราสูญเสียทั้งสติปัญญาและความรู้ทั้งสิ้นเกี่ยวกับแผ่นดินสวรรค์
하늘나라의 지식을 잃어버리고 지혜를 다 잃어버렸습니다. 이러니까
เราจึงได้นิ่งเงียบอยู่ในช่วงเวลา
1600년 동안 멍하니 가만히 있었죠.
กว่า 1,600 ปี ด้วยเหตุนี้เอง
이 바꾼 것을
พระเจ้าจึงเสด็จมาสู่โลกนี้อีกครั้ง
하나님께서 다시 이 땅에 오셔서
และทรงฟื้นฟูหนทางที่ถูก
그 길을 회복해 주시고
ซาตานเปลี่ยนแปลงไป
그 길을 수축해 놓으셨습니다.
ขอให้เราพิจารณาดูดาเนียลบทที่
다니엘 7장
7 ข้อที่ 15 ด้วยกัน
15절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
ส่วนข้าพเจ้าคือดาเนียลจิตใจข้าพเจ้าก็เป็นทุกข์
나 다니엘이 중심에 근심하며
เพราะความฝันและนิมิต
내 뇌 속에 이상이 나로 번민케 한지라.
ในศีรษะของข้าพเจ้าก็กระทำให้ข้าพเจ้าตกใจ
내가 그 곁에 모신 자 중 하나에게 나아가서
ข้าพเจ้าเข้าไปใกล้ท่านผู้หนึ่งที่ยืนอยู่ที่นั่น
이 모든 일의 진상을 물음에
และไต่ถามความจริงของเรื่องราวนี้ ท่านก็ บอกข้าพเจ้า
그가 내게 고하여
และให้ข้าพเจ้ารู้ความหมายของ
그 일의 해석을 알게 하여 가로되 그 네 큰 짐승은 네 왕이라.
เรื่องเหล่านี้ สัตว์มหึมาทั้งสี่
세상에 일어날 것이로되
คือ กษัตริย์สี่พระองค์ ซึ่งเกิดมาจากพิภพแต่บรรดาวิสุทธิชนแห่งองค์ผู้สูงสุดจะรับราชอาณาจักร
지극히 높으신 자의 성도들이 나라를 얻으리니 그 누림이 영원하고 영원하고 영원하리라.
และถือกรรมสิทธิ์ราชอาณาจักรนั้นสืบๆไปเป็นนิจทีเดียว
이에 내가 넷째 짐승의 진상을 알고자 하였으니
แล้วข้าพเจ้าก็อยากจะทราบถึงความจริง อันเกี่ยวกับสัตว์ตัวที่สี่นั้น
곧 그것은
ซึ่งผิดแปลกกับสัตว์อื่นๆทั้งสิ้น
모든 짐승과 달라서
ไร้กาจเหลือเกิน มีฟันเหล็ก
심히 무섭고
และเล็บตีนทองสำริด
그 이는 철이요
ซึ่งกินและหักเป็นชิ้นๆ
그 발톱은 놋이며
และกระทืบสิ่งที่เหลือนั้นเสีย
먹고 부서뜨리고 나머지는 발로 밟았으며
และเกี่ยวกับเขา10 เขา
또 그것의 머리에는 열 뿔이 있고
ซึ่งอยู่บนหัวของมัน และเขาอีกเขาหนึ่ง
그 외에 또 다른 뿔이 나오매
ซึ่งงอกขึ้น มาต่อหน้าเขารุ่นแรก3เขาที่หลุดไป
세 뿔이 그 앞에 빠졌으며
เขาซึ่งมีตาและมีปาก ซึ่งพูดสิ่งใหญ่โต
그 뿔에는 눈도 있고
และซึ่งดูเหมือนจะใหญ่โตกว่าเพื่อนเขาด้วย
큰 말하는 입도 있고 그 모양이 동료보다 강하여 보인 것이라.
กัน เมื่อข้าพเจ้ามองดู เขานี้
내가 본즉 이 뿔이 성도들로 더불어 싸워 이기었더니
ทำสงครามกับวิสุทธิชนและชนะ จนถึงผู้เจริญด้วยวัยวุฒิเสด็จมาถึง
옛적부터 항상 계신 자가 와서
예, 예전부터 항상 계신 자는 누굽니까?
ใครคือผู้เจริญด้วยวัยวุฒิ คือพระเจ้าครับ ครั้นพระเจ้ามิอาจทนต่อสิ่งเหล่านั้นได้อีกต่อไป
하나님께서 이걸 보다 보다 못하셔서 오셨습니다.
พระองค์จึงเสด็จมาอีกครั้ง
지극히 높 은 자 의 성 도를 위하여 신원 하셨 고
และทรงให้มีการพิพากษาให้แก่วิสุทธิชนขององค์ผู้สูงสุดนั้น
때가 이르 매
และจนสมัยเมื่อวิสุทธิชน
성 도 가 나라를 얻었더 라.
รับราชอาณาจักรมาถึง
예, 하 나님께서 힘을 쏟아주 시고
พระเจ้า ทรงเทพระกำลังของพระองค์
노력을 해 주시고
ทรงพยายามทุกวิถีทาง เพื่อฟื้นฟูเจ็ดเทศกาลในสามกลุ่มวาระ
애써주시고 이래서 빼앗겼 던 모든 3차 철기의 절기를
ที่ซาตานได้พรากไปจากเรา
회복해 주 시고
พระองค์ทรงรื้อฟื้นเทศกาลปัสกาและวันสะบาโต
유월 절을 수복 하 시고 안식일을 전 부 복구해 주셔서
ด้วยวิธีนี้เอง พระเจ้าทรงเปิดเผยสัจธรรมอันเป็นหนทางแห่งชีวิต
이렇게 해 서 다 시금 천국 돌아갈 수 있는 생 명의 진리, 생명의 길을 만들어 놓으시게 된 것입니다.
เพื่อที่เราจะสามารถกลับไปสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าธรรมิกชนครับ
이러고 나니 까 성도들 에게는 어떻 다고요?
มีบันทึกไว้ว่าเขาจะสามารถเข้าครอบครองอาณาจักรสวรรค์ที่พวกเขาเคยสูญเสียไปครับ
잃어버 렸던 그 나 라를 다 시금 얻을 수 있 는 이와 같은 분위기가 생기 게 됐더라고 했습니다.
เช่นเดียวกับการรอเฉยๆไม่ทำให้ลูกพลับร่วงลงจากต้น
이 회복 하는 것은 감나무에 감이 떨어지기를 기다려서 되는 것이 아니라
เราก็ไม่สามารถได้รับบางสิ่งกลับคืนมาได้
그 일이
โดยการทำเพียงแค่รอเท่านั้น
이루 어질 수 있도록
เหมือนกันกับนักเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพ
마음 을 바치고 뜻을 바치고 목 숨을 바칠 때에
ที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและประชาชนเมื่อเราทุ่มเททั้งหัวใจความคิดหรือแม้กระทั่งชีวิตเราก็จะสามารถนำสิ่งที่สูญเสียไปกลับคืนมาได้ครับ
독 립운동가 들처럼 국가와 민 족을 위해 서 모든 것 을 바 치게 될 때에 잃어버 렸던 것이 다시 회복되어 졌습니다. 그렇 다면
แล้วฝ่ายจิตวิญญาณ ล่ะครับ
우리 영적인 상태도 어떻겠습니까?
ผู้เจริญด้วยวัยวุฒิเสด็จมา
예전 부터 계신 이가 오셔서
และจะทรงฟื้นฟูสิ่งที่สูญหายให้กลับคืนมา
회복 해 주신
ครั้นเมื่อเราได้รับคำสั่งสอนจากพระบิดาและพระมารดา
우리도 아 버지 어머 님의 그 가 르침을 받아서 이것 이 과연
เราจึงทราบถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา
우리의 의리 였고 광복 의 가장 중요한 어떤 핵심이었구 나.
และความสำคัญของขบวนการเพื่ออิสรภาพทางฝ่ายวิญญาณ
이걸 알 고 지금 뭘 하고 있습니까?
ขณะนี้
영적 독립 운동들을 다 하고 계 십니다.
เราจึงดำเนินการเคลื่อนไหวนั้นอยู่ครับ เราสามารถเข้าร่วมขบวนการเพื่ออิสรภาพทางฝ่ายวิญญาณอย่างไร
영적 독립 운동을 어떤 것으로 지금 표현하고 있 습니까?
เรากำลังประกาศข่าวประเสริฐ
세 상 의 모든 3차 절기 절기를
เรื่อง7 เทศกาลใน 3 กลุ่มวาระแห่งพันธสัญญาใหม่อยู่ครับ
세상 만 방 에 이 복음을 전해서
ด้วยหวังว่าทุกท่านและตัวผม
참 구 원의 그 길이 이러 한 진리 가운데 있 다는 사 실들을 다 전하고 알릴 수 있는
จะสามารถประกาศถึงหนทางแห่งความรอด ที่อยู่ในสัจธรรมเหล่านี้
여러분과 제 가 꼭 되길 바 라 면서
ผมขอสรุปคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
말 씀은 이 것으로 마치 도록 하겠습니다. 감사합니 다.